โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนเกมนะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษก็ว่าได้นะครับสำหรับคลิปนะ เป็นการอัปเดตของเกมนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> เกมมีอัปเดตเอ่อกิจกรรมไดอารี่คู่หูเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมไดอารี่คู่หูเนี่ยสามารถแลกรับรางวัลได้เป็นชุดนะครับ ชุดผึ้งนะครับ Sugar Boost เอ่อ Sugar Boost อะไรสักอย่างเนี่ยขออภัยนะถ้าอ่านผิดนะครับ คือกิจกรรมเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะมาไกด์สำหรับสายฟรีนะครับว่ามีวิธีทางใดบ้างนะครับสำหรับวิธีการได้รับนะครับอ่ะ สำหรับของที่ใช้แลกอ่ะจะมีแอปเปิล แครอทแล้วก็เจ้าหินนะครับ หินสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งไม่ได้เอาไว้จับสัตว์เลี้ยงนะครับ เอาไว้แลกของกิจกรรมนะครับ วิธีการได้รับนะครับ มีทั้งหมดเอ่อเท่าที่ผมเห็นมาน่าจะเป็นสองช่องทางนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับ วิธีทางแรกก็คือการสุ่มครับ การสุ่มเนี่ยต่อหนึ่งวันเพื่อนๆจะได้ทั้งหมดเก้าตั๋วฟรีนะครับ เอามาจากไหนนะครับ เอามาจาก Quest Carnival นะครับอ่า Quest Carnival เนี่ยณปัจจุบันน่ะ มันจะมีแจกตั๋วด้วยนะครับ ตั๋วที่ว่าเนี่ยเอาไว้เอ่อกดสุ่มนะครับรายวันนะครับ ซึ่งพอครบหนึ่งร้อยเนี่ย activate หนึ่งร้อยเนี่ยมันได้สามตั๋วนะครับอ่าแปดสิบได้สองก็เป็นห้าแล้วนะครับห้าบวกอีกสองนะครับเป็นเจ็ดอ่าแล้วก็อันนี้อย่างละหนึ่งครับแปดแล้วก็อันนี้อันหนึ่งครับเป็นเก้าเนี่ยตามนี้นะครับ ซึ่งเก้าอันนี้เพื่อนๆสามารถหาได้แบบปกติเลยนะครับ พอได้มาปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถสุ่มได้นะครับ กดสุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ปึ้งหนึ่งสองสามสี่เราก็ได้มาครับเป็นองุ่นบราบาบรานะครับไอ้พวกนี้นะ พอวนรอบนึงก็จะนับเป็นหนึ่งให้นะครับสำหรับรอบอ่ะ ซึ่งการที่จะได้เจ้าตัวฮันนี่บีนไอตัวสัตว์ขี่ตัวนี้อันนี้คือสัตว์ขี่นะครับ ของกิจกรรมใหม่มันมีแจกสัตว์ขี่ด้วยอันนึง ซึ่งยากมากๆนะครับผมบอกเลยสำหรับสายฟรีน่าจะเอื้อมไม่ถึงนะครับ แต่ว่า speed แม่งโคตรต่ำเลยครับเพื่อนๆเห็นไหม speed แค่สี่เองซึ่งมันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับของที่แลกอ่ะใครที่แบบเอ่อถามว่าสามารถแลกชุดนี้ได้ไหมอยู่ที่การฟาร์มความเร็วในการฟาร์มของคุณแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกอันหนึ่ง อ่ะเอาอธิบายของที่แบบน่าแลกก่อนก็คือแพ็กเกจอาวุธเงาขั้นสูงนะครับ ตัวนี้น่าแลกมากๆครับ เพราะว่าอะไรครับ มันเป็นของที่เอาไว้ใช้แลกอาวุธเงาครับ ซึ่งคุ้มมากครับ คุ้มมากในที่นี้คือเอ่ออาวุธเงาอะครับ มันหาของอัพได้ค่อนข้างยากนะครับพวกหินจารึกอะไรพวกนี้ และในกิจกรรมเนี่ยของไดอารี่คู่หูอะมันให้แลกทั้งหมด เก้าสิบเก้า อันครับ ซึ่งโคตรเยอะเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้นี่เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะแลกอ่ะ วิธีการสุ่มนะครับอ่าวิธีการได้รับไอ้พวกเอ่อไม่ว่าจะเป็นแครอทแอปเปิลหรือว่าที่จับสัตว์เลี้ยงนะครับ มันมีด้วยกันประมาณสามประเภทก็คือ การสุ่มฟรีที่ได้จาก Carnival แล้วก็การสุ่มแบบเสียเงินนะครับ ที่เสีย สองพัน แปดร้อยแปดสิบ นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเสียทีละ สามพันหกร้อย นะครับ แต่ของผมมี วี ไอ พี นะครับ พอมี วี ไอ พี มันจะลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเหลือ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาไกด์สายฟรีครับ อ่ะเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าสามารถสุ่มได้ทั้งหมดวันละเก้ารอบนะครับ ในเก้ารอบนั้นนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างนะครับ และมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการได้มาคือการฟาร์ม monster ครับเพื่อนๆ อ่า ไม่ว่าจะเป็น monster ประเภทใดก็ตามนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้เห็นไหม drop แอปเปิล องุ่น แครอท แล้วก็หิน Morning Dew นะครับ เนี่ยเห็นไหม พวกนี้มัน drop ทุกตัวนะครับ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูครับ drop จาก monster ทุกตัวแสดงว่าอะไรครับ ยิ่งฟาร์มมากยิ่งมีโอกาสได้มาก อ่า แต่ เอ่อ ชุดเนี่ย ผมว่าเราน่าจะเอื้อมไม่ถึงนะครับสำหรับใครที่เล่นเป็นสายฟรีนะ เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าคุ้มขนาดมันไหม เอ่อ พอเอามาใส่ในตู้เสื้อผ้า เอาพวกค่าประกายเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ในการแลกอ่ะ ซึ่ง เอ่อ คุณดูนะครับสำหรับของที่ใช้ในการแลกชุดครับ พันเก้า พันหก แปดร้อย เนี่ย เอามาแลกของอื่นๆเนี่ย ถ้าเอามาแลกเป็นแพ็คอาวุธเนี่ย โอ้โห พันเก้า อัน ก็ได้เกือบสิบอันนะครับ <laughs> เนี่ยดูดิ ความแตกต่างนะครับ คือมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อันเนี้ย เอ่อ ในส่วนของแพ็คเลือกอาวุธเงาเนี่ย ในจุดจุดนี้เป็นจุดที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนอื่นๆนะเพื่อนๆสามารถคราฟได้ไปหานู่นหานี่มาได้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ยากเย็นเท่ากับ เจ้าพวกหินจารึกขยายเนี่ย คู่นี้ได้ยากมากๆครับ และในกล่องหนึ่งมันแจกเยอะมากๆ เพื่อนๆเห็นไหม ยี่สิบสี่ ชิ้น สิบสอง ชิ้น ซึ่ง เอ่อ เวลาเราอัพอาวุธเงาอะครับ มันใช้จำนวนระดับหนึ่งเหมือนกัน อ่ะ เห็นไหม tier สองชิ้น หินจารึก tier สองชิ้น หนึ่งชิ้น หินจารึก เห็นไหมครับ ซึ่ง เอ่อ การที่เรามีพวกหินจารึกเยอะเนี่ยทำให้ตัวละครเราพัฒนาไปได้ยิ่งไกลยิ่งขึ้นนะครับ โอเคสำหรับการหา เอ่อ เรียกได้ว่ากิจกรรมไดอารี่คู่หูเนี่ย ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆ ก็มาแจ้งเตือนเป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้วิธีการหานะครับ ว่าหาได้จากไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ส่วนเจ้าตัว เอ่อ สัตว์ขี่ตัวนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ เจ้าคานิวาลทั้งหมดมันได้วันละเก้าใช่ป่ะ กิจกรรมเนี้ยมันมีทั้งหมด เอ่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม ได้ประมาณ หกสิบสาม คลิกครับ ซึ่งคุณต้องวนรอบเนี่ยประมาณ แปดสิบ รอบครับคุณถึงจะได้สัตว์เลี้ยงนะ ก็ผมว่าน่าจะไม่ได้ครับ น่าจะได้อยู่แบบ เอ่อ พวกอันนี้นะ พวกถึงหัวอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ที่ผมคาดเดานะครับสำหรับชุดอะเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะครับ ว่าชุดมันเป็นในหน้าตาในแบบไหนนะเพื่อนๆ จะได้เห็นภาพไปพร้อมกันนะครับสำหรับเจ้าชุดผึ้งนะครับ ว่ามันสวยงามขนาดไหนนะ ส่วนตัวแล้วผมว่าอย่างนี้เท่กว่า <laughs> เดี๋ยวเราลองหาก่อนนะครับ เอ่อ ชุดผึ้ง ชุดผึ้ง สักครู่นะครับ เติมเติม อยู่ไหนวะ นี่ อ่า ได้หัวผึ้งมาแล้วครับ ชุดน่าจะอยู่ไม่ไกลครับ อ่า ผมว่าของผู้หญิงสวยสุดแล้วครับ ดีกว่าของผู้ชายเยอะครับ <laughs> ถ้าว่าในเรื่องความน่ารักนะครับ ก็ชุดประมาณนี้นะครับสำหรับชุดผึ้งนะครับ ถ้าได้ประโยชน์จาก ถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ